สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่ Narin the Hero นะครับ ก่อนไปทำงานนะครับ ขอแวะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับของพรีออเดอร์น่าโดนนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกสักหน่อยนึงนะครับผมว่าตอนนี้มีอะไรที่น่าพรีออเดอร์บ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็คือ โอ้โหสุดยอดสวยมากๆนะครับเป็นหัวของ RX-78-2 กันดั้มหรือกันดั้มปู่ของเรานะครับที่มีขนาด ใหญ่เท่าหัวคนเลยนะครับเรียกว่าใหญ่กว่าเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่า เหมือนหมวกกันน็อกเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือ BN Head collection Vol.1 RX-78-2 กันดั้มนั่นเองนะครับก็คือหัวของปู่เรานี่แหละสำหรับงานตัวนี้นะครับก็เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ของบันไดเลยนะครับรูปแบบของตัวงานนะครับก็คือเป็นหัวแบบ หัวกันพลานะครับใหญ่ๆนี่แหละจะเรียกว่ากันพลาก็ไม่ถูกสิเรียกว่าเป็นงานสำเร็จมากกว่านะครับ งานสำเร็จตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับมีความสูงอยู่ที่ 37.5 เซนติเมตรนะครับก็คือตั้งแต่ตรงคางนะครับตั้งแต่ตรงคางแดงๆนะครับจนถึงปลายเขานะ 37.5 เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ถ้าเรารวม Action Base นะครับรวมฐานของตัวโมเดลเข้าไปเนี่ยจะมีความสูงถึง 47 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าใหญ่มากๆ แล้วก็ สวยงามมากๆนะครับมีความกว้างนะครับหน้ากว้างนะหน้ากว้าง 49 เซนติเมตรนะครับผมก็โอ้โห สวยงามและพรีเมียมมากๆนะครับตัวโมเดลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น วัสดุอะไรนะ ไม่รู้ว่าเป็นเรซินหรือว่าเป็นพลาสติก ABS อะไรประมาณนี้ยังไม่แน่ใจนะครับทำสีออกมาสำเร็จเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องมาประกอบเองแล้วนะครับผมคือเป็นงานสำเร็จมาเลยเขาก็ทำสีลงสำเร็จมาเลยก็คือสวยมากๆนะครับแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยนะครับตัวของโมเดลเนี่ยจะมีไฟนะมีไฟ LED นะครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดอยู่บริเวณ หัวนะบริเวณตรงหัวของกันพลาหัวของกันดั้มนะ แหมติดปากกันพลาแล้วนะครับบริเวณหัวนะครับที่จะมีสวิตช์ปิดเปิดไฟได้นะครับ LED ก็ สว่างเหมือนกันนะครับออกมาจากดวงตานะครับเพราะว่า part ของดวงตานะครับของตัวกันดั้มเฮดตัวนี้จะเป็นใสๆนะครับ ดูโอ้โหเมื่อเทียบกับมือคนนะเทียบกับมือคนคือแบบโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ คือสวยมากสวยมากนะครับแล้วก็ detail ต่างๆเนี่ยคือจัดเต็มมาครบมาก โอ้โหอย่างสวยเลย เสียอย่างเดียวคือไม่ได้สกรีนพวก decal แบบว่า label ต่างๆมานะครับเสียดายตรงนั้นนะแต่ว่าทำสีสำเร็จแค่นี้ก็โอเคแล้วสวยนะครับคือตั้งเอาไปตั้งสวยๆโชว์สวยๆเลยนะครับ แม่น่าจัดจริงๆแค่ต่อกันพายแค่นี้ก็ นะแทบจะไม่มีเงินกินข้าวกันแล้วนะครับยิ่งมาออกงาน ซีรีส์นี้อีกยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับสำหรับงานลิขสิทธิ์ของบันไดตัวนี้นะครับรายละเอียดของตัวงานคือโอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับไม่ต้องบรรยายอะไรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณปืนตรงนี้นะครับเขาก็ทำสีมา แยกชัดเจนเลยนะ สวยงามมากครับ ก็มีไฟตามจุดต่างๆ หลายจุดเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวกันดั้มเฮดตัวนี้นะโอ้โหยอดจริงๆ ที่ดูนี่ก็มีไฟตรงด้านหน้านะครับ ตรงหน้าผากด้านหน้า ตรงดวงตาแล้วก็ไฟด้านหลังด้วยนะครับโอ้โหสวยจริงๆ ตรงดวงตานี่น่าจะเป็น part ใสออกสีเหลืองๆนะครับ น่าสนใจอีกแล้วนะครับ งานนี้นะครับ ถ้าใครงบถึงๆเนี่ยคือ สมควรจะเก็บอย่างยิ่งเลยนะ ใครที่เป็นแฟนปู่นะครับ เรียกได้ว่าใครที่ต่อกันพลาดีกว่านะครับ ใครที่เงินถึงงบถึงอย่างเงี้ย ควรจะมีไว้ในครอบครองอย่างยิ่งสำหรับงานตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิด pre กันเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพโปรโมทของงานตัวนี้กันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนไปกันเลย เป็นไงบ้างครับงาน Head Collection ตัวนี้นะครับของ RX-78-2 ปูตัวนี้เป็นไงสุดยอดมากๆเลยนะครับ ผมว่าสวยมากนะครับ ยิ่งเป็นงานลิขสิทธิ์แท้ด้วยเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับ สินค้าตัวนี้ก็คือ BN Head Collection ครับ Volume 1 RX-78-2 ครับก็คือหัวของปู่เรานี่เองนะครับ ก็จะมีความสูงของตัวชิ้นงานเนี่ยอยู่ที่ 37.5 เซนติเมตรนะครับ ถ้ารวม Action Base นะครับรวมฐานเข้าไปเนี่ยก็จะมีความสูงอยู่ถึง 47 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ ความกว้างนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 49 นะครับ 49 เซนติเมตรนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามและอลังการมากๆนะครับ มีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 7,500 บาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิด pre กันเรียบร้อยแล้วนะครับ สินค้านะครับจะวางจำหน่ายแล้วก็ถ้าใคร pre ไปก็จะได้รับสินค้าประมาณเดือน 11 นะครับ เดือนพฤศจิกายน 2023 นี้ ซึ่งโอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ อ่ะบอกเลยถ้าใครเงินถึงนะครับ หรือถ้าใครเป็นแฟนปู่ใครที่ต่อกันพา ก็ควรจะเก็บอย่างยิ่งนะครับสำหรับเจ้า Head Collection RX-78-2 ตัวนี้นะครับ ราคาก็ถือว่าพอประมาณนะ พอประมาณนะครับ ก็แรงใช้ได้อยู่แต่ว่าเมื่อเทียบกับงานที่ได้ขนาดนี้แล้วผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับหัวของ RX-78 ตัวนี้นะครับ ซึ่งลายนี้นะครับ ถ้าใครได้ลอง <laughs> ผมว่าถ้าใครได้ลองซื้อไอ้ตัวแรกไอ้หัวแรกนี้ไปนะ ถ้ามีหัวที่2 volume 2เป็นหัวตัวอื่นๆออกมาเนี่ยผมว่ามีเจ็บหนัก เจ็บหนักกันยาวแน่ๆเลยนะครับผมสำหรับงานของซีรีส์นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่นักก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับของ พรีออเดอร์น่าโดนนะครับ รอบนี้ก็เป็น BN Head Collection Volume 1 นะครับ RX-78-2 กันดั้มนั่นเองนะครับ หัวของปู่เรานั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองไปพรีออเดอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ตามร้านต่างๆ เพจต่างๆ ก็มีเปิดพรีออเดอร์กันแล้วนะครับ ก็ตัดสินใจกันละกันนะครับ ส่วนผมขอเป็น ต่อกันพลาปกติก่อนละกันเนาะตัวนี้ผมก็สนใจอยู่นะแต่คือแบบ ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับราคาก็แรงอยู่นะ ก็อยากได้อะนะไม่แน่เหมือนกันไม่แน่เหมือนกันนะครับผมก็อาจจะ แวบๆมานะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นักก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับฝากกด Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้มีแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารต่างๆไปที่เพื่อนๆนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ